สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ สี่เจ็ดห้า นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ อี พี ที่สี่เจ็ดห้า นะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับครับ ด้านหลังเป็นคล้าย ขึ้นขึ้นเป็นคล้ายๆแผ่นกระดานนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับคมลึกเลยนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ มีมวลสารเหมือนกันนะครับนี่ครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จนะครับ คมลึกสวยนะครับ หมายเลขสามนะครับก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์วัดเกศชโยนะครับ วัดเกศชโยนะครับนี่ครับ หมายเลขสี่ครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะครับ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ ครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับนี่ครับ ในเนื้อพระนะครับ ครับตามเนื้อพระเลยเป็น นะครับส่วนบนนะครับ หน้าอกนะครับขยายจะเห็นเลยนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นสมเด็จเอ เป็นพระวัดปากน้ำนะครับเลี่ยมเก่ามานะครับ น่าจะนำเข้าไปนะครับในคำมอง เรือนเรือนนะครับน้ำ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 น่าจะเข้าไปนะครับ พระวัดปากน้ำนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่านะครับ น้ำเข้านะครับนี่ครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นกลีบบัวเล็กนะครับ พระกลีบบัวนะครับ หลวงปู่ดู โต๊ะนะครับเนี่ยครับ เป็นพระกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับมีเกศานะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ ปีสามหกนะครับ ต่อโค้ดนะครับสองโค้ดครับเลขห้าแล้วก็ คล้ายๆตัวหน้านะครับด้านบนนะครับ ปีสามหกนะครับ เต่าเสาห้าปีสามหกนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ ต่อโค้ดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับ รูปเหมือนสมเด็จโตเลี่ยมเก่านะครับ มีมวลสารนะครับ เขียวๆเม็ดสีขาวสีน้ำเงินนะครับนี่ครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับนะครับดู พระผงรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับ สภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ หลังเป็นรูปแผนที่นะครับ ปีสองสองนะครับ ไตรมาสปีสองสองนะครับ เหรียญหลวงปู่ดุลไตรมาสปีสองสองนะครับ นะครับ เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ ไตรมาสปีสองสองครับ สภาพสวยคมนะครับ หมายเลขสิบนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ปีสองพันห้าร้อยสองนะครับ สภาพสวยนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่สองพันห้าร้อยสองนะครับ สภาพสวยนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระวัดพับนะครับ พิมพ์ตุ๊กตานะครับ พิมพ์ยืนนะครับ วัดพับพิมพ์ยืนนะครับ สิบสองนะครับ เป็น สมเด็จนะครับ หลวงพ่อแฉ่งนะครับ วัดบางพังนะครับ นี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะครับ วัดบางพังนะครับ วันที่สิบสามนะครับเป็นพระปิดตานะครับวัดบึงทองหลางนะครับ สองสี่กว่านะครับกันตะไบนะครับ หลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางนะครับสองสี่กว่านะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะครับ หลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางนะครับ วันที่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับ เนื้อโลหะนะครับน่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ วันที่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งเหมือนกันครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมครับนะครับมีรอยตัดช่อนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น พระ พุทธสีดำนะครับ วัดท่าซุงนะครับ เป็นพระคำหมากนะครับ พระคำหมากของพระฤาษีดำนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ พระปานพิมพ์ขีเม่นนะครับนี่ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ผงครับ สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ทองผสมนะครับวัดบางคลานนะครับ สิบเก้าก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ยี่สิบนะครับเป็น ปิดตาหลวงปู่โตนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับเนี่ยหลังยันนะนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ คมๆลึกๆนะครับปิดตากนกข้างหลวงปู่โตนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ เนื้อใบลานนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระลีลานะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ พระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ เป็นพิมพ์ลีลานะครับ เก่านะครับ ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ รุ่นสองนะครับ หล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ รุ่นสอง ยี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ทรายทองครับ กระไหลเงินนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ หลังยันนะครับ หลังปั๊มยันนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ สมเด็จหลังปั๊มยันนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ยี่สิบห้าก็เป็นขุนแผนเนื้อดินเผานะครับ หลังเป็นกุมารนะครับ หลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับ ขุนแผนหลังกุมารเนื้อดินเผานะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ยี่สิบหกนะครับ เป็นแหวกม่านนะครับ แหวกม่านเนื้อผงหลังยันครูนะครับนี่ครับ ยันครูหลวงพ่อกวยมานะครับ แหวกม่านเนื้อผงนะครับ หลังยันครูหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ หลังฝังตะกรุดนะครับ หนังสือนะครับ คมชัดเลยนะครับ ทิมวัดละหารไร่นะครับ ขุนแผนนะครับ ฝังหลังตะกรุดนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับ เป็นลีลานะครับ เป็นพระลีลา เป็นพระกุนะครับ คล้ายๆฝักดาบนะครับนี่ครับ มีลาดินนะครับ ดำนะครับ เก่านะครับ เนื้อแกร่งๆแน่นๆเลยนะครับนี่ครับ แห้งแกร่งเลยนะครับนี่ครับ ก็มีลาดินขึ้นนะครับ ยี่สิบเก้านะครับ เป็นพระกุ เป็นพระวัดกระชายนะครับ เป็นพระวัดกระชายนะครับอยุธยานะครับ นี่ครับ เป็นพระวัดกระชายนะครับตัวเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ สององค์นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ เป็น วัดกระชายเหมือนกันนะครับนี่ครับ เป็นชั้นๆเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ คนค้นพระนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ